ทุกคนใช่ไหมคะว่าจมูกแท่งนี้ของเบนนะคะ อยู่กับเบนมานานถึง สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะทุกคนนานไหมคะ ตอนนี้เนี่ยสัญญาณของการทะลุเนี่ยมันกำลังมาแล้วค่ะทุกคน
Kitty make noise, need a playboy. Yeah, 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 I need
คนรู้ไหมคะว่าจมูกแท่งนี้ของเบนนะคะ อยู่กับเบนมา สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะทุกคน นานไหมนานเนอะทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเริ่มมีสัญญาณของการทะลุนั่นเองค่ะ เบนนะรู้สึกเสียวตรงปลายนะคะ เวลาสัมผัสแบบนี้มันจะแบบอุ้ยเสียวๆนะคะ แล้วก็มันจะสัมผัสได้ถึงซิลิโคนข้างในเลยค่ะ ว่ามันแข็งกว่าเดิมนะคะ เบนก็เลยต้องรีบแก้แล้วก่อนที่ปัญหาตรงนี้มันจะบานปลายกลายเป็นทะลุออกมาจริงๆนะคะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมา say bye bye บอกลากับจมูก สิบเอ็ด ปีของเรากันนะคะ จะออกมาปังปัวขนาดไหนเนี่ยทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะ
When he hit this, but the
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เบนก็อยู่ที่วินเซนต์คลินิกแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเบนก็ใกล้จะได้พบกับคุณหมอแล้วค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จะได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็ทำทันทีเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เนี่ยปัญหาก็คือใกล้จะทะลุนะคะ แล้วก็เสียวปลายนะคะ แล้วก็ตรงปลายตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบทรงหยดน้ำด้วย มันจะมีความงุมนิดนึงอะเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันบนเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำจมูกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทายาชาจนจมูกชาแล้วนะคะทุกคน ก็กำลังรอคุณหมออยู่นะคะ ตื่นเต้นอยากรู้แบบจะปังขนาดไหน
Send a dick pic, then be on his way, boy. Nothing like the chick flicks, not just some L A boy. When he hit this, but the kitty make noise. I need a playboy.
นี่นะคะทุกคนหลังจากทำเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแปะฟิกเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าแอบเห็นทรงตัวเองคือแบบปังมากนี่ให้ดูแบบ ก็เดี๋ยวรอหลังจากเราถอดฟิกนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนตอนนี้นะคะเป็นขอตัวไป
I need a playboy, super smash game boy. Send a dick pic, then be on his way, boy. Nothing like the chick flicks, not just some L A boy. When he hit this, but the kitty make noise, need a playboy. Yeah, yeah.
นี่นะคะทุกคนก็คือจมูกหลังจากที่เราทำครบ สิบสี่ วันนี้ สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ ยังแบบเป๊ะขนาดนี้เลย คือไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ หายเร็วมากๆ เดี๋ยวเรามารอติดตามดูเบื้องหลังกันว่า หลังจากที่เราแต่งหน้าถ่ายแบบแบบนี้เนี่ย แล้วก็ได้รูปสวยๆออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ รอติดตามเลยค่ะ
Thick. That's that real shit. That's that jelly nigga. That's that really nigga. That's that thick. That's that ball drop. That's that keep going. That's that no stop. Baby, that's that thick. That's that thick. Baby, that's that thick. That's that thick. Look at this shit. That's that summer, that's them hummers, that's that girl, give me your number.